สวัสดีค่ะ Happy New Year โอเค อ่า ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ท่านที่กดติดตามชมช่องนัดไฟเย็นนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือมันจะเป็นเทศกาลช่วงหยุดปีใหม่กันเนาะ แต่ว่าเราก็ไปเดินสำรวจแถวๆบ้านน่ะนะคะ เนื่องจากว่าอากาศก็ไม่ค่อยร้อน อย่างเช่นเคยก็คือประมาณสัก ยี่สิบ กว่าองศา นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะมีแดดก็โอเคเราเดินได้อะนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดินวนๆๆแถวบ้านแล้วก็มีร้านปิดเยอะแยะมากมาย ร้านที่ตั้งใจจะไปทานจริงๆเนี่ยก็ปิดค่ะ <laughs> ก็เลยวนกลับมาขึ้นสะพานลอยอีกรอบนึงอะนะคะ แล้วก็อ่าสำรวจดูก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่ง น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ เราก็โอเค ลองเสี่ยงกินดูซิ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็อ่ารสชาติก็ไม่อร่อยเลยค่ะ ก็คงเป็นครั้งเดียวอะค่ะ แต่ว่าเขาก็บริการใช้ได้นะคะ แต่เราก็เกรงใจที่จะบอกเขาว่าอ่ารสชาติยังไม่โอเคนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็เราก็เลยเดินขึ้นสะพานลอยอีกรอบนึงนะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย แล้วก็เดินลงใช่ไหมคะ เดินขึ้นแล้วก็เดินลง เพราะมันเป็นทางข้ามแยก เป็นสี่แยกอะนะคะ เดินลงมาก็อ่าแวะซื้อ พอดีร้านนั้นแม่ค้าเขามาขายนะคะ เขาไม่ได้ อ่า เขาไม่ได้ปิด อ่า เขาไม่ได้กลับไปต่างจังหวัดที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอ่ะซื้อข้าวเหนียวหน้านะคะ เป็นข้าวเหนียวหน้าสองห่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราซื้อก็มีคนเป็นผู้หญิงอะนะคะ อ่า น่าจะวัยกลางคนแหละ เราไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็มัวแต่รอของเนอะอะไรเงี้ย ก็ อ่า เราจะดูปฏิกิริยาแม่ค้าด้วยล่ะค่ะว่า เอ๊ะ เขาจะสนใจไหมว่าใครมาก่อน ใครมาทีหลัง เพราะว่า อ่า ลูกค้าก็ยืนเหมือนกับว่าล้อมอะค่ะ เป็นระนาบเดียวกัน ถ้าแม่ค้าไม่สนใจอย่างที่เราเคยเจอมาเนี่ย ก็คือขายมั่วค่ะ <laughs> ไม่สนใจว่าใครมาก่อนมาหลังนะคะ แต่แม่ค้าคนนี้เขา เขาสังเกตค่ะ คือตัวแม่ค้าเนี่ยเขาจะเป็นคุณป้ามีอายุนิดนึงอะนะคะ แต่ว่าขายตรงนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ อ่า หลังจากที่เขาขายของให้ลูกค้าก่อนหน้าเราเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็ อ่า คือเงยหน้าขึ้นมาถามเราเลยว่า อ่า รับอะไรดีคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โอเค อ่า เราก็บอกไปว่าเราต้องการ อ่า อันนี้ อันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ อืม รู้สึกดีอะนะคะ ที่เขาแบบว่าสังเกตลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ อ่า คนไหนมาก่อน คนไหนมาหลัง อะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเค แล้วก็ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ ถ้าคนเยอะๆเนี่ย ลูกค้าเขาจะเหมือนกับเรียงต่อแถวกันน่ะค่ะ โดยเหมือนกับว่ารู้กันว่าเนี่ยต้องต่อแถวนะ เพราะว่าปกติแล้วร้านเนี้ยเขาจะขายดี อะไรเงี้ยค่ะ แต่ลูกค้าคนนี้อาจจะเป็นเหมือนกับอาจจะผ่านมาไม่ได้อยู่แถวนี้ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้เข้าคิวก็คือยืนเป็นระนาบเดียวกันไปเลย แต่ว่าโชคดีที่แม่ค้าเจ้า เอ่อ เขาสังเกตอะค่ะว่าใครมาก่อน คืออันนี้ก็คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่ง จริงๆแล้วมันเป็นก็เป็นแค่แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอะนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าถ้า อ่า คนในสังคมเนี่ยปฏิบัติตามนะคะ ถึงไม่ทุกคนส่วนใหญ่ก็ยังดีว่าเนี่ย อ่า เราไปจะไปซื้อของตามที่ไหนก็ตามเนี่ย ควรจะต้องให้คนที่เขาไปรอก่อนได้ซื้อก่อน อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นหลักสากลอยู่แล้วเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็ Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโควิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย